วันนี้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 นะครับเรามาริมทะเลนะฮะมาเที่ยวบรรยากาศริมทะเลในตอนกลางคืนอย่างนี้เรามาออกกำลังกายครับผมมาเพื่อ ดึงข้อในน้ำทะเล นี่ <laughs> ฝึกดึงข้อบนน้ำเพิ่มกำลังแขนโดยที่เราไม่เมื่อยเพราะว่ามันมีน้ำหนุนอยู่ ได้สอง strength ต่อการดึงข้อหนึ่งครั้ง อัปเกรดได้แล้วโอเค เรามาอัปเกรดกันส่วนร้านค้ามีโทเค็น มี pull up มี rebirth มี super rebirth โอ้โห rebirth ไม่พอต้อง super rebirth ด้วยมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีห้าโซนครับตรงนู้นคืออะไรอ่ะ ตรงนู้นไปได้ไหม เป็นรูปปั้นเฉยๆใช่ไหมโอเคอัปเกรดจากอันนี้มาเป็นอันนี้อ๋อเปลี่ยนท่าอันนี้ขางออันนี้ขาตึงเปลี่ยนท่าทาง <laughs> แบบนี้ต้องขาตึงโอ้ขาตึงนี่แบบกล้ามหน้าท้องขึ้นเลยนะมันต้องเกร็งหน้าท้องอืม <laughs> อ้าวพร้อมที่อัปเกรดแล้วดึงแค่สามทีได้นะ โอเคพอแล้วครับเหนื่อยอ๋อเป็นการดึงแล้วฮะคราวนี้โหนปกติดึงสิ ดึง ดึงไม่ขึ้น <laughs> อ๋อโหนเฉยๆยังไม่ดึง ยังไม่ดึงอ่ะต่อไปเป็นการดึงอ่านี่ดึงของจริงแล้วฮะพูอัพดึงแล้วแบบให้เลยปลายคางขึ้นมานะฮะบนบาร์นี่ดึงขึ้นมาอ่าฮะนี่พอดีปลายคางฮะ ยังไม่เลยยังไม่เลยให้มันพอดี อันต่อไปคืออันนี้พูอัพ คราวนี้ดึงแบบเต็มที่ ดึงมาสิ อ่านี่เลยคางมาฮะ อืมอันต่อไปโอ้เกร็งขาแบบตัว L เฮ้ยเขาคำนวณมาจริงๆนะวางแผนมาอย่างดีมันสมจริงมาก เหมือนจริง บวกหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า strength โอเคยังไม่ต้อง rebirth ยังอันนี้ได้อยู่ เอาละฮะต่อไปเป็นขาเป็นตัว L <laughs> แล้วก็ดึงขึ้นมาประมาณคาง เปลี่ยนเออเมื่อย อันต่อไปคืออันไหนอันนี้โหนปกติก่อนแล้วก็ ดึงขึ้นไปดึง อ๋อดึงขึ้นมาจนสุด เอาละ มันเริ่มช้าแล้วมาถึงช่วงวิทยาศาสตร์น่ารู้ในวันนี้นะฮะแบบนี้จริงๆไม่น่าจะมีอะไรเยอะใช่ไหม game pass game pass ราคาเท่ากันหมดเลย <laughs> แล้วมี boost ไหม มีขายเป็น strength เอ้ยไม่เยอะไม่เยอะ มีเป็น game pass มีทั้งหมดเจ็ดอันฮะคูณสอง strength มา คูณสอง pull up half price ครึ่งราคาคูณสอง upgrade token เออโทเค็นไว้ทำอะไรยังไม่ได้ดูเลย วี ไอ พี วี ไอ พี ได้อะไรบ้างอะ Fast Runner เดินเร็วอืมแล้วก็ Auto Train Simple มากฮะแบบนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายนะฮะครบทุกอย่างเรียบร้อยโทเค็นคืออะไรโทเค็น เหมือนจะเป็นอีเวนต์โทเค็นเป็นการอ๋อเป็น boost ใช้โทเค็นเรายังไม่มีฮะแล้วโทเค็นได้จากไหนอะ โทเค็นโทเค็นอันนี้ rebirth rebirth แน่เลย หนึ่ง rebirth ได้หนึ่งโทเค็นครับอัปเกรดโทเค็นแต่ว่า strength คูณสี่เลยนะต้องมี เก้าหมื่นเก้าพัน ก่อนถึงจะ rebirth ได้เอาละทีนี้มาฝึกต่อ ท่าเมื่อกี้แหละดึงขึ้นไปอ่ะฮะโอ้โหโอ้โหเร็วขึ้นนี่นี่ <laughs> ไม่ธรรมดาโมโนโนเกะ พร้อมที่จะอัปเกรดแล้วฮะ อ๋อ ยังไม่ได้หนึ่ง rebirth สุดแล้วครับ ต้อง rebirth ก่อน rebirth เรียบร้อย ทีนี้ก็ได้โทเค็นมา เราเอาโทเค็นมาใช้ในการอัปเกรดอะไรดี มีสองโทเค็นฮะ ลดราคาของที่ต้องใช้ไหม อือฮึ ลดราคาไป โอเค ต่อไป เราเปลี่ยนได้ยังยัง เอ๊ะ อันนี้อะไร อ๋อ คือถ้าเกิดมีเกินเนี่ย มันก็จะข้ามไปอันที่ดีสุดเลย อือฮึ ได้ครั้งละเท่าไหร่ สิบเจ็ดจุดหก strength โอ้โห น้อยมาก ไปอัปเกรด ข้ามไปอันที่ดีสุด อืม แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น เป็นอันไหน ดึงขึ้นมาถึงคางฮะ นี่ เป็นไง โอ้โห ดึงครั้งหนึ่งได้ประมาณ เก้าพัน ครับ เก้าพัน strength เอาละ อันต่อไป แขนเดียวแล้วต่อไป <laughs> invert อ๋อ นอนแล้วแบบขาเป็นรูปตัว L โอ้โห ลองนึกภาพดูฮะ เราอยู่ในลักษณะอย่างนี้ มันจะได้กล้ามเนื้อช่วงนี้ใช่ไหม ช่วงต้นแขนข้างบนเนี่ย มันต้องใช้แรงสุดๆเลย ส่วนหน้าท้องก็ต้องเกร็งหน่อยๆ อันต่อไปอันนี้กลับหัว <laughs> หล่นลงมานี่แย่เลยนะ มันเริ่ม มันเริ่มจะพิสดารแล้ว อันนี้ ยังไม่หมด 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 ยังมีอีก อันนี้คือ ดึงมาแบบให้เป็นแนวนอนเลย ให้เป็นแนวนอนขนานกับพื้น อืม strength ตอนนี้เจ็ดล้านแล้วนะฮะ ถ่วงน้ำหนัก อ๋อ คืออันนี้ใช่ไหม น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบห้า กิโล ถ่วงน้ำหนัก อืม แสดงว่านึกท่าไม่ออกใช่ไหมเนี่ย <laughs> ยี่สิบห้า กิโลก็ มันก็หนักนะ ไม่ใช่เบาๆ แต่ยังดึงไหวอยู่ฮะ เริ่มช้าแล้วฮะ ผมว่าต้อง rebirth แล้วใช่ไหม ต้อง rebirth หรือยัง rebirth อัปเกรดครั้งที่สองฮะ คูณสิบ strength นะครับ แล้วก็เอาโทเค็นมา อันนี้ไปเลย ใช้จำนวนน้อยลง ทีนี้ก็มาดึงใหม่ ดึงครั้งหนึ่งเท่าไหร่ อู้ มีออร่าขึ้นด้วย สี่สิบสี่ strength อืม ไปโซนที่สองได้ลืม world ที่สอง เป็นตอนกลางคืนเหมือนกัน อ๋อ โซนนี้คูณแค่ หนึ่งจุดสอง ผมนึกว่าจะคูณสองคูณสามอะไรอย่างนี้ คูณแค่ หนึ่งจุดสอง ฮะ โซนแรกคูณหนึ่ง เพิ่มมานิดเดียว อ๋อ มันมีบอกอยู่แล้วด้านขวา เออ ผมเพิ่งเห็น <laughs> อันต่อไปก็เป็นน้ำหนักเพิ่มขึ้น จาก ยี่สิบห้า เป็น สามสิบห้า อ่ะ เปลี่ยนมา เปลี่ยนมา สามสิบห้า กิโล อันต่อไปเป็น toilet ดึงส้วมเนี่ยนะ อ่ะ อันต่อไป ส้วม สี่สิบสาม กิโลฮะ ส้วม ดึงขึ้นไป ยังดึงไหวอยู่ เครื่องซักผ้าดึงแบบแขนเดียว โอ้โห เฮ้ย ดึงไหวได้ยังไงเนี่ย ดึงก้อนหินฮะ เก้าสิบสี่ กิโลนะครับ ต่อไปเป็นการ rebirth บังคับ rebirth อะ ปลดล็อกของต่อไม่ได้ ออร่าแห่งไฟ แล้วก็โทเค็นมา อัปเกรดแต่อันนี้แหละ อืม อัพอีก โอ้โห ดู ติดไฟ บาร์ติดไฟ บวกหนึ่งร้อยยี่สิบหก อ่ะ เปลี่ยน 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 เปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนไปเลย ดึงต่อ ดึงปุ๊บ เปลี่ยนปั๊บ อือหือ นี่ ร้อนร้อน อ่ะ เปียโนมา เปียโน เปียโน โอเค หมดหรือยัง ต่อไปดึงแขนเดียวนะฮะ เจ็ตสกีนะครับ <laughs> ไปหิ้วเจ็ตสกีมา เพื่อดึงคอ <laughs> เห็นแล้วสงสารแทน ตัวจะขาดไหมเนี่ย เฮ้ย มันหนักมากเลยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับ เจ็ตสกี หมดหรือยัง ยัง โอ้โห ตู้กดน้ำ ทำไมมันพิสดารขึ้นเรื่อยๆ มือเดียวด้วยนะฮะ ตู้กดน้ำอัดลมนะครับ น้ำหนัก สองร้อยห้าสิบสองกิโล ดึงแบบปกติ แต่ว่าทำขาตัว แอล รถมอเตอร์ไซค์ <laughs> ซื้อมา แต่ไม่ขับ เอามาดึงข้อครับ ดึงแบบครึ่งตัวด้วยนะ ฮะ เป็นไง map simulator เนี่ยมันก็มีหลายแบบนะฮะ map แบบอย่างนี้เนี่ยคือเราไม่สามารถพลิกแพลงอะไรได้เยอะ คือพลิกแพลงอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าทุกอย่างเป็นไปตาม step หมด ไม่สามารถแบบหาสัตว์เลี้ยงหรือว่าไปเล่นอีเวนต์ไปทำ quest อะไรที่มันพอจะได้สัตว์เลี้ยงที่แบบดีๆมาช่วยเล่นได้ อันนี้คือแบบแนวตรงเลยต้องเล่นตามปกติทุกอย่าง ยกเว้น token rebirth ขั้นที่สี่นะครับ คูณเก้าสิบเก้า strength token คราวนี้เรามาอัพอันนี้บ้างดีกว่า speed ในการดึง อือฮึ โอเค อ่า ข้ามแล้วใช่ไหม ไปไปไป เป็นบ้านในสวนนะฮะ บ้านเก็บของในสวน อันต่อไปคือ อ๋อ เป็นหุ่นรูปปั้น อ๋อ ต้องห้า rebirth ก่อน โอ้ นี่ บ้านห้องเก็บของในสวนฮะ อ่ะ rebirth สักรอบแล้วกัน เออ จริงๆผมก็ลืมเปลี่ยนโซนนะ แต่มันก็ช่วยไม่เยอะอะ โซนที่เราไปได้คือ อันนี้แปด rebirth มาได้แค่โซนเดียวฮะ อันนี้ก็ยังไม่ได้เลย ต้องห้า rebirth ก่อน ยังเปลี่ยนไม่ได้อยู่ดี โอเค rebirth สุดท้ายฮะ คูณ strength ให้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ถึงแม้ว่าจะคูณให้เยอะก็จริง แต่ว่าของชิ้นที่ปลดล็อกต่อไปเนี่ยมันก็ยากขึ้น ยากมากด้วย ยังไงก็เป็นตามลำดับที่เขา ตั้งเอาไว้อยู่แล้วอะ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ